ครับ คลิปที่ลง หรือท่านได้รับชมตอนนี้นะครับ ได้บันทึกในวันที่แปดนะครับ วันศุกร์ที่แปดเดือนพฤษภาคมนะครับ ผมนายธนเดช รุ่งอมรนรากุลนะครับ ก็ก่อนหน้านั้นเป็นคนที่แข็งแรงนะ โรคภัยไข้เจ็บเนี่ยนะครับ น้อยมากที่ผมจะเข้ารับการรักษาทางโรงพยาบาลนะครับ พูดง่ายๆก็คือเป็นคนที่กลัวเข็มนะฮะ ก็เลยรักษาตัวเองด้วยการทานยา ซื้อยาทานเองนะครับ ตามอาการจากการศึกษาผ่าน Google นะฮะ ก็ที่อยากจะมาเล่าให้ฟังนะครับ ก็เป็นประสบการณ์อย่างหนึ่งในชีวิตผมซึ่งหนักมากนะครับ ผมเคยการ ผมเคยผ่านการผ่าตัดนะครับ ถุงน้ำดีไปนะฮะ เมื่อประมาณสัก เจ็ดแปด ปีที่แล้ว ก็ถือว่าเป็นเคสเบาๆนะฮะ แต่ก็เจ็บนะฮะ นอนโรงพยาบาลเกือบเดือนเหมือนกันนะฮะ หลังจากนั้นมาก็ <coughs> ดูแลสุขภาพ <coughs> โทษนะฮะ ดูแลสุขภาพมาตลอด มีอยู่ช่วงหนึ่งเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขนะฮะ คนเราไม่มีความสุขเนี่ย ก็เริ่มจะทานอะไรที่มันอร่อยตามปากนะครับ ของมันๆ เค็มหวานจัดต่างๆเนี่ย พอมองว่าผมเริ่มแข็งแรงนะฮะ ก็เลยทานแบบที่ไม่ได้ระมัดระวังนะครับ ก็กลับมาเริ่มมีน้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้นมากขึ้น เริ่มที่จะอ้วนนะฮะ ก็ไม่ได้ส่งผลต่อการทำงาน แต่ผมเองค่อนข้างจะทำงานหนักนะครับ ตลอดหนึ่งปีนะครับ แทบจะไม่ได้มีการพักผ่อน ทำทุกวันนะฮะ ซึ่งงานผมเนี่ยมีหลายๆด้านนะครับที่ทำนะครับ จนเมื่อวันที่ สิบแปด ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ก็ สิบแปด เมษายนนะฮะ เป็นช่วงเคอร์ฟิวที่การระบาดของโควิด สิบเก้า นะฮะ อืม เป็น เอ่อ ช่วงที่โรคระบาดทุกคนกลัวนะครับ สำหรับโรคโควิด สิบเก้า นะฮะ <coughs> แต่ผมเองเนี่ยผมก็ไม่ได้ไปกังวลเพราะไม่ได้อยู่ในกลุ่มเสี่ยงนะที่จะเป็น จนวันวันหนึ่งวันที่ สิบแปด เนี่ย หลังจากที่ทำงานด้วยความเหนื่อยและอ่อนล้านะครับ ก็กลับมาพักผ่อนที่ บ้านตามปกตินะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นมาประมาณช่วงเวลาประมาณสักสามทุ่มนะฮะก็รู้สึกเจ็บบริเวณหน้าอกละก็คิดในใจว่าเอ๊ะวันนี้เป็นอะไรนะเจ็บที่หัวใจ เจ็บร้าวไปทั้งหน้าอกหนักขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะ จนลามมาที่คอแล้วรู้สึกว่ามันเอ่อเหมือน เจ็บ ไปร้าวขึ้นไปหมดอะฮะจนถึงช่วง บริเวณศีรษะด้านซ้ายทั้งซีกและโคนลิ้นหนักมาก ก็เลยมีความรู้สึกทนไม่ไหวละ ขอ ไปโรงพยาบาลดีกว่าก็เลยเรียกน้องเนี่ยนะฮะ ให้ไปส่งที่โรงพยาบาลนะฮะ หมอน่ารักมากนะครับ เร่งรีบในการทำ อี ซี จี เพื่อตรวจคลื่นหัวใจว่า มีปัญหาในด้านใดหรือเปล่า นำเลือดเจาะเลือดไปตรวจนะครับ <coughs> ก็ปรากฏว่าผล ออกมาเนี่ย อี ซี จี สวยมากไม่ได้มีปัญหาอะไร ส่วนเลือด ก็หมอวินิจฉัยก็ไม่น่าจะมีปัญหาเรื่องหัวใจนะ ก็เป็นความสบายใจแต่ว่าอาการเจ็บต่างๆเนี่ยยังมีอยู่นะ ก็ เดินทางกลับประมาณเที่ยงคืน <coughs> นะฮะกลับมาถึงบ้านเที่ยงคืน ก็นอนสักพักหนึ่งก็ยังไม่หายนอนหลับๆตื่นๆก็เจ็บ อาการเดิมยังไม่หาย กินยานะครับ ที่แพทย์ให้มาให้หมอให้มาก็ยังไม่ดีขึ้นนะครับ จนประมาณสักตีสี่ กว่าๆเริ่มกลับมาอาการเดิมคือปวดที่หน้าอกและจุกขึ้นมาที่คอเหมือนเดิมตอนนี้รู้สึกมันจะมาค่อนข้างจะหนักกว่านะฮะ ก็เลยคิดในใจว่า ไม่ใช่เป็นอาการของกรดไหลย้อนจากที่คุณหมอวินิจฉัยตอนแรกนะ ก็ เดินทางไปโรงพยาบาลอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อ จะตรวจอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ เหมือนเดิมครับไปเสร็จตรวจ อี ซี จี แต่ครั้งนี้ไม่เหมือนเดิมนะ บล็อกทั้งสามเส้นนะฮะเส้นเลือดหัวใจบล็อกทั้งหมดนะฮะ ทำให้หมอเนี่ยตกใจกับผล ที่ออกมา ก็เลยรีบ ส่งต่อเลยฮะส่งต่อไปที่ โรงพยาบาล ศรีวิชัยหรือวิชัยเวชหนองแขม ซึ่ง มีความเชี่ยวชาญด้านโรคหัวใจนะครับ พอไปถึง เดินทางไปถึงก็ทำการฉีดสี หมอ แนะนำให้ทำการ สลาย เส้นเลือดที่ตันและที่ตีบอีกสองเส้น เส้นเลือดหัวใจมีอยู่สามเส้นผมเป็นทั้งสามนะครับ ก็เลยพยายามที่จะสลายหนึ่งเส้นเพื่อให้เลือดมันโฟลว์ได้ก่อนจะได้ไม่ ยื้อชีวิตเอาไว้พูดง่ายๆนะฮะสามารถที่จะมีชีวิตได้ก่อน ก็ปรากฏว่าสามารถทำไปได้ประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เนื่องจากเส้นเลือดที่เป็นอยู่เนี่ยมันค่อนข้างจะตันมาก แล้วเป็นเรื้อรังมานานละแต่อาการเพิ่งออก คุณหมอบอกว่าผมเป็นคนที่โชคดีนะฮะที่มีอาการออกสำหรับบางท่านอาการไม่ออกคือ อยู่แล้วก็ไปเลยนะฮะแต่ผมโชคดีตรงนี้ก็เลย นอนพักฟื้นรักษาตัวอยู่ที่ห้อง ไอ ซี ยู ตั้งแต่วันที่ สิบแปด จนถึงวันที่ ยี่สิบสาม นะฮะอาการไม่ดีขึ้นหมอแนะนำให้ทำการผ่าเพื่อทำบายพาสนะครับแต่ผมเอง จากที่ คุณหมอได้มาพูดคุยในเรื่องขั้นตอนการผ่าหรืออะไรต่างๆเนี่ย ผมเองยืนยันที่จะปฏิเสธ ไม่ขอรับการผ่าตัด ในการรักษาโดยวิธีผ่าตัด ตัดสินใจที่จะเดินทางกลับมาบ้าน เพื่อที่จะมาพักฟื้นที่บ้าน และ รอการตัดสินใจที่จะผ่าอีกครั้งหนึ่ง ขอรักษาตัวโดยธรรมชาติก่อน ก็เดินทางกลับมาที่บ้านนะครับ เดินทางกลับมาที่บ้านมาพักที่บ้านด้วยอาการที่หนักมาก เดินไม่ได้ พูด เยอะไม่ได้เหนื่อย กระดุกกระดิกตัวมากไม่ได้นะครับ ก็เดินทางกลับมาที่บ้านนะครับ ในวันที่ ยี่สิบสาม ซึ่งทางโรงพยาบาลเนี่ยลงวินิจฉัยว่า อาการหนักนะ ต้องระวังนะนะครับเพราะอาจจะป๊อกได้อาจจะไปได้ ฉับพลันได้ซึ่ง ถ้าเกิดเดินทาง กลับมารักษาไม่ทันเนี่ยอาจจะสูญเสียชีวิตได้ นะครับแต่ เมื่อตัดสินใจแล้วนะฮะ ไม่มีการถอยเดินหน้าต่อนะฮะเชื่อว่า เอ่อเราจะหายด้วยการบำบัดรักษาแบบธรรมชาตินะครับก็กลับมา ที่บ้าน เอ่อก็ได้รับการแนะนำจากเพื่อนเพื่อนรักมาก คือเอ่อคุณบุญมีหรือบุญมีนะครับ ซึ่ง ไม่ได้ต่างอะไรจากผมนะครับเป็นเส้นเลือดสมองนะครับตีบ เป็นเอ่อ เส้นเลือดหัวใจนะฮะเหมือนกัน แต่เขาใช้วิธีการบำบัดรักษาแบบธรรมชาติโดยทานเครื่องดื่มน้ำผลไม้ดิบเอนไซม์ดิบจาก ผลไม้สิบห้าชนิดนะครับซึ่งทำให้เขาฟื้นตัวเร็วโดยที่เขาไม่ต้อง รักษา ผ่านทางการแพทย์ปัจจุบันนะฮะ ซึ่งผมเองก็มีความหวังใจมีความเชื่อว่า เมื่อเพื่อนหายผมน่าจะหายนะ นะครับ ก็เลยตัดสินใจกลับบ้านแล้วก็รอเพื่อนเอาน้ำผลไม้ สกัดดิบนะฮะจากผลไม้ทั้งสิบห้าชนิดเนี้ยนะฮะ มา เพื่อที่จะ ดื่มและก็รักษาตัวเองนะครับ นะครับ ขณะที่มารอนะครับแน่นอนนะฮะ พอดีโทษนะครับพอดีเวลา ที่อัดคลิปเนี่ยมันจะได้แค่ประมาณสิบนาที ผมจะอัดคลิปต่อไปเป็น part ที่สองนะครับขอ จบคลิป part แรกไว้แค่นี้ก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวผมจะเล่าใน part ที่สองต่อไปว่าผมดื่มแล้ว รักษาตัวเองแล้วโดยการบำบัดแบบธรรมชาติแล้วเป็นยังไงนะครับ อขอจบคลิปแรก ด้วย เวลาแค่นี้ก่อนนะครับ ครับสวัสดีครับ